ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Dash Moto ช่องที่รวมเรื่องราวของอากาศยานทางทหารและนวัตกรรมล้ำสมัยไว้ด้วยกัน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในความเคลื่อนไหวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก กับการอัปเกรดเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เอ รุ่นใหม่ที่มีชื่อรหัสว่า Blade สองพันยี่สิบหก เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่รุ่นปรับปรุงธรรมดา แต่เป็นการคืนชีพของตำนานทางอากาศ ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดระบบอาวุธอัจฉริยะและความพร้อมในการป้องกันประเทศในอนาคต เอฟ สิบหก Fighting Falcon ถูกพัฒนาครั้งแรกในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ และถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ผ่านศึกมาแล้วมากที่สุดในโลก สำหรับกองทัพอากาศไทยเครื่อง เอฟ สิบหก เอ ได้เข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงปลายยุค แปดสิบ และเป็นหนึ่งในกำลังหลักของฝูงบินเรื่อยมา แต่ด้วยภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว และการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องทำให้จำเป็นต้องยกระดับเครื่องบินรุ่นนี้อย่างเร่งด่วน นั่นจึงเป็นที่มาของโครงการ Blade สองพันยี่สิบหก Blade สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงชื่อรหัสเท่ๆ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแหลมคมทางอากาศของไทย โครงการนี้เน้นการยกระดับความสามารถหลักสามด้าน ได้แก่อิเล็กทรอนิกส์ในห้องนักบินการติดตั้งอาวุธรุ่นใหม่และระบบป้องกันตัวที่ทันสมัยทุกระบบได้รับการคัดเลือกอย่างพิถีพิถันเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มของประเทศพันธมิตร และเข้ากับยุทธศาสตร์การป้องกันทางอากาศของประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องนักบินของ เอฟ สิบหก เอ รุ่น Blade สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงจากยุคเดิม ไม่มีมาตรวัดแบบเข็มอีกต่อไปแต่แทนที่ด้วยหน้าจอมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบประมวลผลใหม่ที่เร็วและแม่นยำ และระบบช่วยเล็งแบบติดหมวกนักบิน ซึ่งสามารถล็อกเป้าและยิงได้เพียงแค่มองเป้าหมาย ความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลก็ถูกยกระดับอย่างมาก ทั้งในระดับสนามรบและระดับยุทธศาสตร์ นักบินไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามสมัยใหม่ ระบบเรดาร์เป็นอีกจุดที่โดดเด่น เอฟ สิบหก เอ Blade สองพันยี่สิบหก ได้รับการติดตั้งเรดาร์แบบ AESA หรือ Active Electronically Scan Array ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรุ่น เอส เอ บี อาร์ จาก Northrop Grumman เรดาร์นี้สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบุตำแหน่งศัตรูในระยะไกล และทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การรบทางอากาศยุคใหม่ทั้งในการรบกลางอากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ในด้านอาวุธ Blade สองพันยี่สิบหก ได้รับการเพิ่มขีดความสามารถอย่างเห็นได้ชัด อาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงเช่น จี บี ยู สามสิบเก้า เจ ดี เอ เอ็ม รวมไปถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่อย่าง เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ถูกบรรจุในคลังแสงของเครื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการติดตั้งขีปนาวุธ ไอ อาร์ ไอ เอส ที หรือ Meteor ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะทำให้ Blade สองพันยี่สิบหก สามารถต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ในระยะยิงไกลได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ อาวุธเลเซอร์นำวิถีและขีปนาวุธต่อต้านเรือก็มีการบรรจุไว้ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการรบทางทะเล ซึ่งสำคัญต่อภูมิประเทศและชายฝั่งของไทย ความอยู่รอดของเครื่องบินในสนามรบถือเป็นหัวใจสำคัญ Blade สองพันยี่สิบหก จึงมาพร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการอัปเกรด รวมถึงตัวเตือนการถูกล็อกเป้าเครื่องปล่อยเป้าลวง และระบบต่อต้านขีปนาวุธการเชื่อมโยงข้อมูลของระบบป้องกันตนเองเข้ากับเครื่องบินลำอื่นๆ ยังช่วยเพิ่มความสามารถในการหลีกเลี่ยงภัยคุกคาม และสามารถโต้ตอบได้อย่างรวดเร็วเมื่อถูกโจมตี ภายนอกเครื่องยังคงรูปลักษณ์ของ เอฟ สิบหก เอ ที่คุ้นเคยแต่มีการปรับปรุงหอลายจุดเช่นถังเชื้อเพลิงแบบติดลำตัวชุดเสาอากาศใหม่และโครงสร้างลำตัวที่เสริมความแข็งแรง เครื่องยนต์ยังคงเป็นแบบ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองศูนย์ อี ที่ได้รับการปรับปรุงให้แรงขับสูงขึ้นตอบสนองได้ดีและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นพร้อมรองรับการรบหนักในทุกสภาพการบิน สำหรับบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ Blade สองพันยี่สิบหก เป็นหัวใจสำคัญขององค์การป้องกันน่านฟ้าไทย ไม่ว่าจะประจำการที่ฐานทัพตาคลี หรือปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนระยะไกล เครื่องบินลำนี้มีขีดความสามารถเพียงพอในการตอบโต้ทุกสถานการณ์ และเมื่อผนึกกำลังกับฝูงบินไกรเพนเครื่องบินซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู และ ซี และระบบอากาศยานไร้คนขับของไทย Blade สองพันยี่สิบหก กลายเป็นฟันเฟืองหลักในเครือข่ายการรบหลายมิติ ด้านการฝึกฝนนักบินที่ใช้ Blade สองพันยี่สิบหก จะได้ใช้งานเครื่องจำลองการบินที่สมจริงสูง สามารถฝึกภารกิจที่ซับซ้อนได้ทุกสถานการณ์ ทั้งการรบหลายลำการโจมตีแบบแม่นยำไปจนถึงการรบไซเบอร์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยประหยัดทรัพยากร และยกระดับความพร้อมของนักบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกร่วมกับพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ และประเทศในอาเซียนก็ราบรื่นยิ่งขึ้น เพราะระบบบนเครื่องบินได้รับการมาตรฐานเดียวกัน ในแง่การซ่อมบำรุง Blade สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการสึกหรอของชิ้นส่วนแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบวิเคราะห์ข้อมูลที่สามารถทำนายปัญหาก่อนจะเกิดขึ้นได้จริง ช่วยลดเวลาเครื่องจอดซ่อมเพิ่มความพร้อมรบและลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงลงอย่างเห็นได้ชัด จากภาพรวมทั้งหมด Blade สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างที่ดีของแนวคิด อัปเกรดแทนการซื้อใหม่ แทนที่จะทุ่มงบประมาณมหาศาลกับเครื่องบินยุค ห้า ที่อาจยังไม่สมบูรณ์กองทัพอากาศไทยเลือกใช้แนวทางที่คุ้มค่า และได้ขีดความสามารถที่ใกล้เคียงเครื่องบินยุค สี่จุดห้า ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าหลายเท่า ในบริบทภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีข้อพิพาทด้านน่านฟ้าและทะเล Blade สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของไทยในการปกป้องอธิปไตยและรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค พร้อมส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมถอยทางยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ Blade สองพันยี่สิบหก ยังเป็นรากฐานสำหรับอนาคตมีแผนเตรียมเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ ตรวจจับเป้าหมายการใช้โดรนเป็นปีกบินร่วม และการเชื่อมต่อดาวเทียมในการวางแผนภารกิจ เมื่อรวมเข้ากับการพัฒนาโครงสร้างกองทัพแบบดิจิทัล Blade สองพันยี่สิบหก จะยังคงมีบทบาทสำคัญไปอีกหลายสิบปี ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทย นักบินไทยและพันธมิตรระหว่างประเทศทุกเครื่องที่ได้รับการอัปเกรด คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการพัฒนากำลังทางอากาศให้เท่าทันยุคสมัย และปกป้องประเทศไทยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ นี่คือทั้งหมดขององค์การเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ F สิบหก เอ รุ่น Blade สองพันยี่สิบหก ของกองทัพอากาศไทย หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เทคโนโลยีด้านการบินและความมั่นคง โปรดกดติดตาม Dash Moto เราจะกลับมาพร้อมคอนเทนต์ใหม่ทุกสัปดาห์ ทั้งเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์และยุทโธปกรณ์ล้ำยุคอื่นๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปอย่าลืม มองขึ้นไปบนฟ้าเพราะอนาคตขององค์การรบอยู่ตรงนั้น